การสร้างแบรนด์เสื้อยืดอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเสื้อสวยอ่ะมันคือการให้ประสบการณ์กับเขาอ่ะสิ่งสำคัญนะก็คือกลุ่มเป้าหมายชัดอ่ะเท่ากับแบรนด์โตเร็วยุคนี้คือตัวเลือกสินค้าในตลาดอ่ะมันเยอะมากคือใครๆก็ทำแบรนด์กันหมดแล้วทีนี้มันก็มีทั้งแบรนด์ที่อยู่รอดแล้วก็ล้มตายกันไปการทำออกมาแล้วก็ขายทุกคนทุกเพศทุกวัยอ่ะมันไม่ตอบโจทย์อีกแล้วถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเราคือใครอ่ะเราสามารถที่ทำการตลาดไปหาเขาได้เลยโดยตรงแทนที่มันจะเป็น red ocean มันจะกลายเป็น blue ocean เลย
พี่ถ้าน้องอยากทำแบรนด์เสื้อยืดนี่น้องต้องเตรียมอะไรบ้างอะพี่
หมายถึงว่าถ้าเราอยากทำแบรนด์เสื้อยืดของตัวเองนี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เวลาจะทำแบรนด์เขาจะเริ่มจากการทำโลโก้เลยซึ่งจริงๆมันผิดเพราะว่าการที่เราจะทำแบรนด์หนึ่งแบรนด์อ่ะมันต้องกำหนดภาพลักษณ์กลุ่มเป้าหมายกลุ่มตลาดลูกค้าวิธีการทำ marketing อย่างเสื้อยืดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเป็น streetwear หรือว่าวินเทจหรือว่ามินิมอลอย่างเงี้ยแต่ละแบบก็คือจะสไตล์จะแตกต่างกันมากการที่เรากำหนดโลโก้มาก่อนอ่ะแล้วเรามาทำแบบแนววินเทจบ้าง
มันเหมือนมันดู
streetwear บ้าง
หลุดธีม
ถามว่ามันก็ทำได้ครับแต่ว่าคือการที่เรามีกลุ่มเป้าหมายชัดเจนอ่ะมันจะทำให้แบรนด์เราโตได้เร็วเพราะงั้นอ่ะวิธีการทำแบรนด์อ่ะก็คือต้องเริ่มจากการกำหนดพวกนี้พอเราได้แบบว่าภาพลักษณ์ที่ชัดเจนแล้วว่าเราจะทำแบรนด์แบบไหนขายใครทำการตลาดยังไงเราก็ค่อยคิดเอา brief พวกนี้ไปทำโลโก้อีกทีหนึ่งให้มันเข้ากับแบรนด์เรามันก็จะทำให้เราทำแบรนด์ได้ง่ายขึ้น